การ การช่วยเหลือผู้คนเนี่ยไม่จัดว่าเป็นอาชีพ
Giúp đỡ mọi người nó không thuộc là ngành nghề.
แต่ถ้าใครก็ตามทีเอาไปเป็นอาชีพ
Giúp đỡ mọi người nó không phải là ngành nghề.
สิ่งที่ตามมาก็คือ
Nếu như lấy nó
จะได้รับกรรมวิบากจากผู้คนแบบมหาศาลเลย
được nghiệp chỉ của mọi người một cách vô số khổng lồ.
เพราะว่าการช่วยเหลือผู้คนเนี่ยมันคือการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกรรมวิบากของผู้คนด้วย
Mà vào
มันไม่ใช่อาชีพ
phải là ngành nghề.
แต่ถ้าใครเอาเป็นอาชีพ
Mà lấy ai mà lấy nó
คนที่ตามมามันจะได้รับกรรมวิบากจากผู้คนแบบมหาศาลเลยแบบคาดคิดไม่ได้เลย คิดไม่ถึงเลย มันคือการเข้าไปยุ่งกับกรรมวิบากผู้ของสรรพสัตว์ล้วนๆ เป็นเรื่องที่ทุกคนคิดไม่ถึง
Chuyện này mọi người nghĩ không đến.
ส่วนเมื่อช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งตอบแทน
Có cho rồi có cái
มาเป็นของขวัญ กันแบบไหนอย่างไรอันนั้นน่ะอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่อาชีพ ไม่ใช่การเรียกร้องเอา
Nó không phải là cái sự mà kêu gọi như vậy.
ได้มาก็ไปบำเพ็ญกุศลต่อไปอีก
Nếu mà có nhận được lại đem đi để mà làm phước tiếp.
ใช้เองบ้างบำเพ็ญกุศลบ้างไม่เป็นไร
Được chừng nào thì đem đi làm phước chừng đó.
ในโลกในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่มันไม่จัดว่าเป็นอาชีพสิ่งที่มันไม่อยู่ในฐานะจะเป็นอาชีพเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย
Phải là ngành nghề nó vô số nhiều.
แต่คนยุคหลังก็เอามาเป็นอาชีพ
Sau này thì lại lấy để làm nghề.
อย่างเช่น ขายพระไตรปิฎกอย่างเงี้ย สร้างพระไตรปิฎกขายอย่างเงี้ย สร้างพุทธรูปขายอย่างเงี้ย เออขายเครื่องรางของขลังอย่างเงี้ย ขายสัญลักษณ์รูปเหมือนองค์พุทธปฏิมา กรรูปโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์อย่างเนี้ยมันไม่ใช่อาชีพ
Cái đấy nó không phải là ngành nghề.
แต่ทำเป็นอาชีพแล้วซวยเลย
Nó là ngành nghề kinh doanh là nó có phải
แล้วพวกเอพีสามพุทธวจนะ พระธรรมเจดีย์สามพุทธวจนะ ให้บูชาสามร้อย
คือสิ่งเหล่านี้ทำแล้วต้องแจกฟรีเท่านั้น
Những cái Ajahn hỏi là những cái họ tạo nó có những bức tượng để làm tượng, những cái đấy đã làm nên rồi thì có bị phân phát miễn phí.
แต่จะทำธรรมะ ทำแล้วต้องแจกฟรีก็รู้เหมือนกัน
Ra rồi thì có bị phát miễn phí,
ไม่ใช่อาชีพ
nó phải là kiểu
ถ้าเอาเป็นอาชีพเมื่อไหร่ซวยเมื่อนั้น วิบากกรรมในแต่ละภพชาติจะเป็นสิ่งที่ตัดสินให้ว่าคุณจะต้องไปใช้กรรมแบบไหนอย่างไรบ้าง
Sẽ theo thì
อย่างดูดวงอย่างเนี้ย
như là thầy nói
มันไม่ใช่อาชีพ
phải là ngành nghề,
จะหาดูหมอดูดวงเนี้ยมันไม่จัดว่าเป็นอาชีพ
nó không phải là ngành nghề,
ทำนายทายทักช่วยเหลือคนได้
nhưng mà có thể
แต่อย่าเรียก เป็นค่าดู
nhưng mà đừng gọi nó là cái ngành nghề.
ที่ว่าที่ว่าขายดูเหมือนเป็นอาชีพก็ก็พระ บางวัดก็ทำเหมือนกันนะครับ
ก็บอกแล้วไง
ก็เป็นแบบอย่างให้ชาวบ้านครับ
ยิ่งอย่างนักบวชอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่บวชเป็นอาชีพ
Nó phải ra
ทีนี้มันก็จะมีผู้ที่บวชเป็นอาชีพก็ใช้วิถีนักบวชเพื่อหากิน
bây giờ là có một số người
ใช้วิถีของนักบวชเพื่อหาเลี้ยงชีวิตตัวเอง เป็นอาชีพ มันก็จะมีอยู่บ้าง อันนั้นสิ่งที่มัน ไม่จัดว่าเป็นอาชีพและไม่ควรจะนำไปเป็นอาชีพหาอยู่หากินเนี่ยมันมีหลายอย่างหลายเรื่องมาก
để trở thành nghề để kiếm ăn tiền không?
แม้แต่การน้อมเอาพลังเบื้องสูงจากองค์คุณมาเพื่อเป็นการรักษาผู้คนอันเนี้ยมันก็เป็นการช่วยเหลือผู้คนแต่ไม่ใช่อาชีพ
Đem xuống để trị bệnh cho mọi người, cái việc này không phải là đem ra để
การทำนายทายทักแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นการยุ่งเกี่ยวกับกรรมของสรรพสัตว์อย่างยิ่งอยู่แล้วแต่ไม่จัดว่าเป็นอาชีพ
thì rồi, nhưng mà nó
แล้วก็อย่าเยอะ <laughs> อย่าทิ้งอย่าจิ้งจกตุ๊กแกเยอะอย่ามัวแต่ทำนายทายทักอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะเดี๋ยวมันจะตีกลับเดี๋ยวมันจะโดนไปยุ่งกับกรรมของสรรพสัตว์
nếu không ấy, thì nó sẽ
นี่สำคัญมาก
đụng vào cái tiếng người
อย่างไปใช้พลังรักษาคนอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ใช่อาชีพ
năng lượng để mà trị bệnh cho mọi người, nó không phải là
แต่ทำเพื่อช่วยเหลือผู้คนได้แต่คุณก็ต้องรับกรรมด้วยเพราะว่ามันก็ไปยุ่ง
giúp đỡ,
เกี่ยวกับกรรมของสรรพสัตว์
nó sẽ nhận nghiệp
ไปก้าวก่ายในกรรมเขาคุณก็ต้องรับผลวิบากนั้นไปด้วยหลีกเลี่ยงไม่ได้
đụng vào nghiệp nghiệp quả,
มันก็ไม่จัดว่าเป็นอาชีพ
nó cũng không
แม้แต่การช่วยเหลือกันธรรมดาไม่ดูตาม้าตาเรือก็ยังโดนเลย
như là
ยังโดนกรรมของสรรพสัตว์เล่นงานกลับคืนเลย
vào cái nghiệp
เขียนเขียนหนังสือธรรมะขายอย่างเนี้ยมันไม่มันไม่ใช่ อย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่างที่ท่านให้มาฟรีเราก็ต้องแจกฟรี
Mọi thứ mà Đức Phật cho
จะซีดีจะ
cần phát triển
เทปธรรมะจะวีดีดีอะไรก็ตามทีให้ท่านให้มาฟรีก็แจกฟรี
Ngài cho là miễn phí thì cũng cần phải phát miễn phí.
ไม่งั้นถ้าคุณเอาไปค้าไปขายคุณก็จะได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
Sẽ trở thành cái loài động vật.
นะ เออให้เขาเอาเลือดเอาเนื้อไปไปดื่มไปกินอย่างเงี้ยเป็นต้นใช้เวรใช้กรรม อันไหนจะได้ไปลงภูมิเปรต เศษกรรมก็มาเป็นเดรัจฉานต่ออะไร ดังนั้นเวลาพระไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตามที
Khi mà Đức Phật
ถ้าเอาไหนแอบคิดว่าวันนี้คุณจะได้เท่าไหร่
người nào
<laughs> ยอมจะถวายเท่าไหร่
ông nghĩ rằng hôm nay được được bao nhiêu thì là
นั่นแหละจัดว่ากลายเป็นอาชีพไปแล้วไง
trở thành ngành nghề.
ค่าน้ำมันเติมรถ
<laughs> กลายเป็นอาชีพไปแล้วไงคุณกำลังจะไปเทศเป็นอาชีพ
Đi
ไปแสดงธรรมเพื่อเป็นอาชีพ
đang
เพื่อ
đang
รับ รายรับเข้ามา รายได้เข้ามานั่นแหละคุณตกที่นั่งลำบาก
người sẽ bị đọa vào cái nơi khó khăn.
โยมจะถวายเท่าไหร่ไป
Quyết định là
โปรดครั้งนี้ไปแสดงธรรมครั้งนี้นั่นแหละคุณ
trong cái lần
ติดลบเรียบร้อยแล้ว
người đã bị
ไม่ใช่ได้
อืมคำว่าการบวชนี่มันไม่ใช่อาชีพ
là cái sự xuất gia này không phải là
อาชีพนี้มันออกมาในลักษณะของการตั้งหน้าตั้งตาทำมาหาอยู่หากินไง
ngành nghề đấy nó
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหาเอา
tâm lên
เรื่องอาชีพมันจะมีลักษณะพิเศษอยู่นิดหนึ่ง
đấy là nó là
ปกตินักบวชก็บิณฑบาตอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่อาชีพ
người ta
ก็แค่ขอเขากินแค่มื้อหนึ่งสองมื้ออะไรก็แล้วแต่
bát để được một bữa hai bữa để ăn
แต่ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะของการตั้งหน้าตั้งตาเพื่อจะบิณฑบาตเอาเลี้ยงชีพเอา
thân thể hiện ra để mà
นั้นอาชีพนี่มันเป็นลักษณะของการตั้งหน้าตั้งตาเพื่อหาเอา
cái ngành nghề là cái
ทำเอาหาเอา
tô vẽ thân tô
เป็นล่ำเป็นสันเป็นกอบเป็นกำ
đấy nó là quản lý
อย่างเนี้ยเรียกอาชีพ
đấy là ngành nghề.
นั้นหลายอย่างมากอย่างคำว่านักข่าวนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นอาชีพ
Ví dụ như là báo chí nó không phải là nghề.
แพทย์หมอพยาบาลก็ไม่จัดว่าเป็นอาชีพ
Y tá ở trong
มันมีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์ส่วนผลไฟได้จะตามมาอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่จัดว่าเป็นอาชีพ ผู้พิพากษาศาลและศาลตุลาการนี่นั่นก็ไม่ใช่จัดว่าเป็นอาชีพ มันเป็นงานโพธิสัตว์งานสงเคราะห์งานช่วยเหลืองานเกื้อกูล
Không phải là ngành nghề, chỉ là cái công việc mà giúp đỡ
แต่ถ้าคิดว่าจะทำเป็นอาชีพแล้ว ซวย คุณจะได้เผชิญกับกรรมวิบากของสรรพสัตว์แบบเต็มๆคุณจะรับกรรมวิบากของสรรพสัตว์ด้วย คุณไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาช่วยเขาให้หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากปัญหาอย่างแท้จริงแต่คุณมุ่งที่จะเอาในสิ่งตอบแทนจากเขาผลตอบแทนจากเขา
đền đáp lại
คิดว่าเป็นวิชาชีพอันนั้นแหละคุณจะรับกรรมเต็มๆไม่มีอะไรได้มาฟรีๆในโลกในสังสารวัฏนี้แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว
phí gì đấy luôn.
เฟืองเดียว
จะไม่เหลืออาชีพแล้วพ่อ
ฮะ
ที่พ่อพูดมาก็เกือบหมดแล้ว อาชีพ
ดังนั้น คือ ศาสตร์ชนิดไหนที่เป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์อย่าไปเป็นอาชีพเด็ดขาด
Cái chuyên đề nào mà của chuyên đề của Bồ Tát,
ศาสตร์ชนิดไหนที่มันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์คนให้พ้นทุกข์อย่าคิดลิ อย่าลิคิดเอาไปเป็นอาชีพเด็ดขาด
suy nghĩ đem nó
ไม่งั้นคุณจะได้รับผลของกรรมหนัก
không quý vị sẽ nhận quả.
การค้าขาย
การค้าขายนี่ก็จะว่าเป็นอาชีพอยู่แล้วแต่คุณต้องดูว่าคุณค้าขายอะไร
Kinh doanh có thể
ไอ้ค้าขายสิ่งที่ไม่ควรจะค้าขายยังค้าขายชีวิตอย่างเงี้ย
kinh doanh cái gì mà kinh doanh đời sống
อย่า ค้าขายรูปเหรียญสัญลักษณ์รูปเหมือนพุทธมหาบริษัทค้าขายธรรมะอย่า
kinh doanh chân pháp
ค้าขายอะไรก็ต้องดูด้วยมันบริสุทธิ์ไหมมันสืบเนื่องจากองค์คุณไหมเบียดเบียนอะไรไหม
hại người khác không?
ค้าขายในสิ่งที่จำเป็นต้องอยู่ต้องกินต้องใช้อย่างเงี้ยก็ไปอย่างจะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอาหารการอยู่การกินเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี่ก็ไปอย่าง
Thuốc men
เห็นนะ ใช่ไหม ดังนั้นการช่วยเหลือออกไปเนี่ยวิชาไหนที่มันเป็นวิชาของบริษัทศาสตร์ของบริษัทนี่ห้ามทำเป็นอาชีพ
Cấm không được đem nó.
ใช้เป็นในการสงเคราะห์ช่วยเหลือเท่านั้นส่วนจะมีผลตอบแทนอย่างไรเกิดเองเป็นเอง
Phần mà đền đáp
แต่ไม่ใช่การเรียกร้องเอา
không phải là cái gì mà.
เออต้องสมัครใจ
ผู้พิพากษา
อย่างเป็นผู้พิพากษานี่ก็เสี่ยงเป็นศาลก็เสี่ยงสูง ใช่บางทีก็ขนาดทำงานซื่อตรงขนาดไหนก็ยังได้ไปติดตัวจริงจังมากยังได้ไปทำงานที่นรกต่อ
Kể cả là uh, thẩm phán
ไปทำงานที่นรกต่อ
thẩm phán đấy, khi mà làm việc sẽ
ติดถูกติดผิด คือมันไม่หลุดพ้นจากถูกจากผิดแล้วมันไม่สามารถจะพาคนพ้นทุกข์ได้จริง ไปตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องผิดถูกคนก็เป็นทุกข์ก็ผิดถูก
Cứ đi nhấn mạnh vào trong khổ là
ก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่นรกต่อก็เยอะหมด
thành người cai quản
ก็ทหารนะครับเสียชีพ ทหาร
thẩm phán tòa
ทหาร
ทหารนี่มันก็ไม่จัดว่าเป็นอาชีพนะ
quân đội cũng không phải là
เกี่ยวกรรม
mà nó liên quan đến việc
เข้าใจไหมกรรมบันดาล เป็นหนี้กรรมกับประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหนี้กรรมผู้คนเป็นหนี้กรรมกับ องค์มหาบารมีทั้งหลายเคยร้องขอบารมีเอาไปเยอะให้ช่วยปกปักรักษาตัวเองบ้างครอบครัวตัวเองบ้าง นะ เออของตัวเองบ้างมันเลยมันก็เลยเป็นหนี้บุญคุณไงเกี่ยวกับการให้บารมีท่านนำมาปกปักรักษาตัวเองนึกออกไหมถึงเวลาตัวเองก็ต้องไปปกปักรักษาประเทศชาติบ้านเมืองที่ท่านที่ท่านอยู่เห็นไหม
Trong cái lúc mà mình
เออมันกรรมตีกลับไง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นอาชีพเป็นหนี้กรรม
mà nó là
กรรมบันดาล
việc nó chưa cả
ที่ร้องขอบารมีท่านไว้มากเกินไปไง
ba la mật
เทพเทวานั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นั่นโน่นอะไรต่างๆคุ้มครองปกป้องรักษา ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายอย่างนี้อย่างนั้นถึงเวลาตัวเองก็ต้องไปใช้กรรมใช้วิบากไปเป็นเจ้าที่ทหารตำรวจคอยดูแล
bảo vệ
คอยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับ บ้านเมืองขององค์พุทธองค์มหาบารมีองค์มหาโพธิสัตว์ บ้านเมืองของเราผู้มีที่วาสนาบารมีที่เคยถูกร้องขอมาก่อน
Đại ba la mật những người có sự
แล้วมันมีบางพวกเศษกรรมเศษวิบากต้องไปใช้อะไร ขยันขอร้องขอขยันขอร้องขอ ก็ไปนั่งเป็นเหล่าเทพเทวดาอยู่ตามศาลเจ้าต่างๆให้ผู้คนมาร้องขอร้องขอนี่ก็ใช้กรรมใช้วิบาก
Người đến họ cũng xin
อย่างนี้ก็มี
kiểu này.
อย่างการร้องขอองค์มหาบารมีเนี่ยเสี่ยงสูงสุด เดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งคุณก็ไปนั่งเป็นโพธิสัตว์ประจำศาลเนี่ย เออให้สรรพสัตว์มาขอขอ เสียเขย่า กระบอกเซียมซี่อยู่นั่นน่ะ ขอ
เลิกก็ไม่ได้
ใช่เลิกก็ไม่ได้ด้วยนี่กรรมคุณไม่หมดคุณก็ต้องไปนั่งให้เขาขอขอเบื่อแล้วเบื่ออีก
Thì cái người ngồi đấy.
ค้าขายมนุษย์อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อาชีพ กรรมหนัก ค้าขายสารเคมีสารมีพิษมันก็กรรมหนัก
Buôn bán
สรรพสัตว์เข้าไปต้องคนก็ไปต้องเข้ามันก็เกิดโทษเยอะ ค้าขายสตาวุธนี่ก็กรรมหนักเขาก็เผลอไปเบียดเบียนชีวิตกันก็ซวยกรรมตีกลับหาคนขายตีกลับหาคนสร้าง
Đấy
ตีกลับ
việc
หมด
thì cái cái, cái nghiệp đấy nó sẽ
มันรับไปด้วยกัน
người nó buôn bán.
อะไรที่ไม่จัดว่า เป็นอาชีพแล้วไม่ควรจะเป็นอาชีพมันเพราะมีโทษเยอะ
Những cái thứ mà nó không phải là ngành nghề,
เออคุณเกิดจะไม่มีมันมีโทษเยอะ ก็อย่าทำ
những cái gì mà nó không nên trở thành ngành, ngành nghề thì đừng có làm.
นะสิ่งที่มันจำเป็นคือปัจจัยสี่ของคนเราทั้งหลายมันไม่ได้มีเยอะ
Thứ mà cần
ก็มีหยุกยารักษาโรคอาหารการอยู่การกินในรูปแบบต่างๆหยุกยารักษาโรคในรูปแบบต่างๆสมุนไพรรูปแบบต่างๆแล้วก็ผ้าผ่อนท่อนสบายเครื่องนุ่งห่มในรูปแบบต่างๆอย่างเนี้ย ที่อยู่ที่อาศัย ครุภัณฑ์สุขภัณฑ์เครื่องใช้ไม้สอยประจำบ้านประจำเรือน ปัจจัยสี่เครื่องอาศัยของคนเรามันมีไม่เยอะยวดยานพาหนะอย่างนี้เป็นต้นก็อยู่ในภาวะของ เอ่อสิ่งอาศัย เดียวกับพวกเสนาสนะ แต่แยกย่อยมาเป็นยานพาหนะอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเป็นอาชีพได้
Những cái thứ này nó có thể lấy được trở thành ngành.
แต่ทุกอย่างถึงแม้ว่าจะเอาเป็นอาชีพ ก็ให้ออกมาในลักษณะของการ ทำเพื่อสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าอาชีพคุณจะสุจริตคุณก็ต้องออกมาในรูปแบบของการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน
Kể cả là nó là ngành nghề nhưng cũng cần phải toát ra một cái hình tướng của cái sự làm ra.
แต่ถ้าอาชีพไหนมันไม่สุจริตนี่มันมันนอกเหนือหมดไปจากการสงเคราะห์แล้วมันเข้าสู่การเบียดเบียนแล้วทีนี้มันจะ ก็ไม่ไม่ใช่สิ่งส่งเสริม
Những cái thứ mà nó không phải là cái thứ không phải là cái thứ cần thiết thì nó không phải là cái thứ.
ฉะนั้นให้เนื้อหาตรัสรู้เป็นเครื่องตัดสินไงว่าอะไรควรไม่ควร
Thế có tỷ giác ngộ.
คุณก็ต้องเนื้อหาตรัสรู้ไม่ใช่การคาดเดา การคาดเดาคุณก็จะแฝงด้วยความลังเลและความปริวิตกกังวลว่าอะไรอันนี้อย่างนี้มันได้ไหมอย่างนี้หรือไม่ได้แล้วคุณก็ไปเอะอะลังเลทีหลัง ฉะนั้นทุกอย่างก็จากไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา ให้เนื้อหาตรัสรู้มันเป็นสิ่งที่ รองรับการตัดสินใจ
Trong cái sự ra
เพราะเนื้อหาตรัสรู้มันก็มาจากตัดตัวตัดเองมาจากการตัดใจและมาจาก ตัวตัดตัวตัดเอง ก่อนที่มันจะออกมาในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ย
sự cắt tâm
ก็ต้องรู้ว่าการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นส่วนเกิน แต่เนื้อหาตรัสรู้เนื้อหาตัดตัวตัดเองเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นเบสิก
và nó là nền tảng,
แต่การที่ต้องไปตัดสินใจในเรื่องไหนอะไรก็ตามทีเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการของกรรม
thì nó đều là cái
เป็นเรื่องราวของกรรมเป็นเนื้อหาของกรรมปลีกย่อยออกไปแล้ว
hoàn toàn là
ดังนั้นอันเนี้ยมันยังเป็นส่วนเกินอยู่
cái này
และจะตัดสินใจเกี่ยวเรื่องอะไรก็ตามทีก็ต้องระวังดีๆ
thì nó sẽ
เพราะมันคือกรรม
bởi vì nó
มันไม่เหมือนกับตัดใจหรือตัดตัวตัดเองไอ้นี่มันไม่เกี่ยวกับกรรม
cái chắc mà nó là liên quan
ซึ่งการตัดตัวตัดเองมันไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจไอ้การตัดใจมันก็ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องใดๆเลย แต่การที่ต้องตัดสินใจในเรื่องใดๆก็ตามทีมันเข้าสู่กระบวนการของกรรมดังนั้นก็ต้อง
nó đều nhập vào cái.
ระวังดีๆรอบคอบดีๆ